รังต่อจ้าทุกคน ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ต่อเงินต่อทองจ้า คนเห็นไหมคะกำลังทำรัง กล้องก็อาจจะสายซ้ายสายหน่อยนะคะ กำลังรังใหญ่นะคะทุกคนค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อย่าบินมาหาแม่นารินนะ แม่นารินกลัวจ้า กำลังสร้างรังค่ะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแม่นาริน
เยอะมากเจ๋มาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมาแล้ววันที่จุง
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเจ๋มุง
มาเร็ว มาเร็วลูก มาเร็ว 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 ต่อเงินต่อทองจ้า ทุกคนค่ะ กำลังทำรังใหญ่ๆเลยจ้ะ น้องมง น้องมงมาลูก น้องมงเข้าใกล้ไม่ได้นะลูก เดี๋ยวมันไชนะคะ ต่อเงินต่อทองจ้า น้องมง ต่อเงินต่อทองค่ะทุกคน รังยังไม่ร้างนะจ๊ะ